วันนี้นะคะมาสอนทำข้าวมันไก่ นอกจากดูแลตัวเองนะคะ การทำอาหารเป็นสิ่งสำคัญ สูตรการดูแลตัวเองด้วยข้าวมันไก่ มี2อย่างเรื่องของการผัดข้าว ถ้าเกิดว่าใครมีมันนะคะ ให้ใช้มันไก่ น้ำมันไก่ในการผัดข้าว แล้วก็ข้าวสารเครื่องปรุงแรกสำหรับการผัด อันนี้เราตั้งไฟเบอร์2นะคะ เราใช้ไฟอ่อน ส่วนของการผัดข้าวมีน้ำมันไก่ ขิงสับ กระเทียม ติดเปลือก ใส่น้ำมันรอ อันนี้นะคะ ใส่ขิงลงไปประมาณนี้นะคะ กระเทียม ติดเปลือก ผัดให้หอมนะคะ อันนี้พี่ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไหม้ แล้วผักชีเนี้ยเราจะผัดเรามีทั้งหมด5ราก 5รากใส่ แต่ว่าใส่ในหม้อหุงข้าวเนี่ยประมาณ 2-3 รากที่เป็นรากสด อีก2รากเอาใส่เจียวในนี้เพื่อให้ความหอมมันเกิด เห็นไหมว่ามันเริ่ม สุกแล้ว ขั้นตอนแห่งความหอม เติมน้ำมันอีกนิดนึงนะคะแล้วอันนี้น้ำซุปนะคะ เริ่มได้เลย ตั้งไฟแรงนะ ในน้ำซุปเนี่ยจะมีส่วนของรากผักชี กระเทียมพริกไทยดำขาว กระเทียมเนี่ยจะใส่ไปเป็นจุกอย่างนี้นะคะ กระเทียมไทย3จุกนะคะ รากผักชีประมาณ10ราก เริ่มได้แล้วนะ เริ่มหอมแล้ว ทีนี้ใส่ข้าวสารลงไป ตอนนี้เบาไฟได้แล้วนะคะ เบาเหลือเบอร์1แล้วนะข้าวหอมมะลิ ถ้ามีข้าวที่มันแบบแข็งหน่อยก็จะดีนะคะ ถ้าชอบแบบแข็งๆ ใส่ไก่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุปมาผัดในนี้ ผัดข้าวกับขิง กระเทียมไทย ติดเปลือก ใส่รากผักชีไปแค่2รากนะคะ แล้วรอน้ำซุปไก่เดือด น้ำซุปไก่ วิธีการนะคะทำให้น้ำซุปใส คือช้อนฟองออกบ่อยๆ วิธีการช้อนฟอง เอาน้ำกินนะคะ เวลาที่ช้อนฟองคือเอาน้ำกินใส่ลงไปในกะละมังนี้ แล้วก็ตักฟองออกมาล้าง แล้วก็ช้อนไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราตั้งไฟแรงไว้นะคะ แล้วก็ให้ไก่มันจะค่อยๆสุกขึ้นมา ใส่เกลือ ตอนนี้เรามีพริกไทยดำขาวแล้วนะคะ มีรากผักชี มีกระเทียมแล้วนะคะสำหรับทำน้ำซุป อันนี้เป็นขั้นตอนที่ทำแล้วยังไงก็อร่อยมาดูข้าวกัน ตอนนี้ยังเป็นข้าวแห้งอยู่นะคะ ยังไม่ได้เติมน้ำซุปนะ แล้วก็ปิดไฟ เดี๋ยวรอน้ำซุปฝั่งนี้เดือดก่อนนะคะ ตอนนี้ยังขุ่นอยู่ เดี๋ยวสักพักมันจะค่อยๆใสนะคะ ตอนนี้เราเร่งไฟให้มันเป็นน้ำร้อน แต่นุ่นจะไม่ใส่ไก่ลงไปในน้ำเดือดร้อนๆนะคะ มันเป็นเทคนิคส่วนตัวนะ เทคนิคใครเทคนิคมัน น้ำจิ้มก็จะมีขิงปั่น กระเทียม พริก แล้วก็เต้าเจี้ยวน้ำจิ้มของข้าวมันไก่ให้อร่อย ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรมาก น้ำส้มสายชู น้ำตาล น้ำมะนาว แล้วแต่ชอบ แต่ส่วนมากน้ำมะนาวเขาไม่ค่อยใส่กันหรอก น้ำส้มสายชูขาวนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนของน้ำตาลนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยวคือความเค็ม ส่วนขิงก็คือปั่นแยก กระเทียมปั่นแยกนะคะ พริกจินดาแดงปั่นแยก อันนี้คือสูตรของน้ำจิ้ม อย่างแรกเราปั่นขิงก่อน ขิงเนี่ยประมาณ2หัว ปั่นละเอียด ทำไมหน้าหนาวคนกินข้าวมันไก่ เพราะว่าขิงเนี่ยมันเป็นพืชที่ให้ความร้อนนะคะ แล้วยิ่งเรากินอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยซดซุปนะคะ มันจะสดชื่น แล้วเรากินได้ทั้งครอบครัว นี่เราปั่นทีละอย่าง ปั่นขิงนะคะ แล้วก็ปั่นกระเทียมพริกเนี่ยปั่นด้วยกันก็ได้นะคะ อันนี้เห็นไหมคะว่าน้ำซุปมันขึ้นมาแล้ว วิธีการช้อนฟอง นี่นะคะ ช้อนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ลงในน้ำเย็น ไอ้คราบมันมันจะหลุดออกมา เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ น้ำต้องไม่เดือดนะคะ พอน้ำมันตั้งท่าจะเดือดปุ๊บเริ่มเบาไฟนะคะ ให้ลดไฟมาเบอร์2ทำนี้ไปเรื่อยๆ เห็นไหม ไฟมันจะแค่นี้นะ ห้ามเดือดเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นน้ำจะไม่ใส แล้วก็เริ่มตรงนี้เริ่มใส่ขั้นตอนนี้เริ่มใส่ฟัก นี่เอาน้ำต้มไก่อะค่ะ แล้วก็ใส่ฟักลงไป ฟักนี่1ลูกนะคะ เดี๋ยวใส่ครึ่งหนึ่งก่อน ทีนี้เดี๋ยวดูน้ำจิ้ม ขิงเยอะหน่อย กระเทียม ใส่นี่ก่อน เต้าเจี้ยวไม่ต้อง นี่นะคะ เต้าเจี้ยว เอาสัก5ช้อนตวงนะ เอา3ก่อนดีกว่า อย่าเพิ่ง5เลย เดี๋ยวเค็มเกิน ไม่เค็ม ไม่เค็มค่อยมาเพิ่ม น้ำส้มสายชูเท่ากัน 1 2 3 เอาเพิ่มไปหน่อย 4 น้ำตาลนะคะ ใส่ไป 1 ก่อนนะ ไม่หวานค่อยเพิ่มได้ ละลาย เห็นไหมเต้าเจี้ยว น้ำส้มสายชู อันนี้เข้าด้วยกัน เบสของน้ำจิ้มข้าวมันไก่ จะใส่ซีอิ๊วดำแต่งก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยถนัดใส่ซีอิ๊วดำแต่งสีเข้าไปด้วย แต่นุ่นน่ะจะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำแต่ง ก็คือจะเป็นน้ำจิ้มอย่างนี้เลย เรามาที่ข้าวนะคะใส่น้ำมันไปหน่อยนึง แล้วก็เติมน้ำนี่นะคะ น้ำซุปฟักของเราตอนนี้ใสแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปผัดสัก2รอบนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างนะคะ หุงข้าวให้ใส่ใบเตยด้วย เห็นไหม เราผัดข้าวอย่างนี้นะ แค่ผัด2รอบพอนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวเทลงหม้อได้แล้วนะคะ แล้วก็ค่อยเติมน้ำซุป ขยับมาดู ค่อยเห็นไหม เห็นที่พี่สอนไหม อันนี้คือการควบคุมไฟในการทำอาหารนะคะ ทีนี้เคล็ดลับการหุงข้าวมันไก่นะคะ ให้ไปซื้อหัวน้ำซุปมา อันนี้1ถุง ใส่ลงไปร่วมกับน้ำซุปอันนี้นะคะ ที่หุงข้าว ในหม้อหุงข้าวจะมีอะไร จะต้องมี1ใบเตย 2รากผักชี3ราก กระเทียมไทย2จุก ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ในหม้อนี้นะ จะมีอย่างนี้ อันนี้ใบเตยนะคะ2มัด เราเอาข้าวใส่หม้อนะคะ เราก็ใส่ข้าวที่เราผัดแล้วนะคะ ลงไปเลย ทีนี้เราตวงน้ำซุปก่อน เราตวงนะคะ อันนี้คือหัวน้ำซุป1กระป๋องกับอีก1ส่วน อันนี้ตวงเป็นน้ำซุปใสแล้วนะ เมื่อกี้หัวน้ำซุป 1กับอีกนิดเดียวนับ2นับ3จะใส่ให้แค่พอดีท่วมเท่านั้นนะคะไม่งั้นเดี๋ยวข้าวเละเนี่ยอันนี้ดูละว่าพอดีละอันนี้นะฮะให้ดูระยะน้ำนะคือพอดีข้าวเป๊ะเลยเพราะว่าเราผัดข้าวไป2รอบแล้วนะคะแล้วมันมีความมันอยู่แล้วเดี๋ยวใส่ขิงเพิ่มลงไปเห็นไหมมีเตยกับขิงอยู่ด้วยนะคะอันนี้คือใส่ฟัก1ลูกแล้วนะคะเห็นไหมว่าน้ำใสไฟคือสิ่งสำคัญในการทำน้ำซุปให้ใสเตยต้องมีด้วยนะคะในน้ำซุปไก่นะคะมันจะนัวมากขึ้นหอมนัวมากขึ้นนะคะเตยเนี่ยบำรุงหัวใจกระเทียมจุกรากผักชีนะคะประมาณ 8-10 รากอันนี้คือไก่บ้านนะคะเอามาทำน้ำซุปให้มันหอมก่อนกลับมาที่น้ำจิ้มเสร็จแล้วคราวนี้เติมขิงสับ กระเทียมสับ แล้วก็พริกนะคะพริกนี้เราก็แยกถ้วยไข่ถ้วยมันก็ปรุงเอาเองอีกทีหนึ่งข้อดีของการที่ไม่ซื้อเขาคือเราปรุงตามใจเราได้คือบางคนเนี่ยเขาจะใส่นี่ด้วยนะน้ำต้มสุกเพราะละลายให้มันเจือๆคือแต่ถ้าใครชอบแบบข้นๆแบบพี่อ่ะก็อย่างเงี้ยได้เลยเปรี้ยวเผ็ดเค็มกำลังดี ได้ละเห็นไหมเนี่ยมันข้นมากตักไปเนี่ยฉ่ำวันนี้ HealthCoach NoonesinittaHealthCoach ลาไปก่อนขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะคะ